สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.1 มาพบกันในวิชาพระพุทธศาสนานะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ ในคลิปที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เรียนในเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธไปแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของมรรคค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะมรรคหรือธรรมที่ควรเจริญ คือความจริงว่าด้วยวิธีทางแห่งความดับทุกข์ค่ะ มีองค์ประกอบ 8 ประการได้แก่ สัมมาทิฏฐินะคะ คือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ คือการดำริชอบ สัมมาวาจา การเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ คือการกระทำชอบ สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ คือการพยายามชอบ สัมมาสติ คือการระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ คือการตั้งจิตมั่นชอบค่ะ ในทางพระพุทธศาสนา มีธรรมที่ควรเจริญมากมาย เช่น หลักธรรมดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ค่ะ 1 คือไตรสิกขา คือการศึกษาและการฝึกอบรม มี 3 ประการ คือ ศีลสิกขา คือการฝึกอบรมเกี่ยวกับความประพฤติ จิตสิกขา คือการฝึกอบรมจิตใจเพื่อให้เกิดสมาธิ และปัญญาสิกขา คือการฝึกอบรมเพื่อให้เกิดความรู้แจ้งนะคะ หลักธรรมที่ 2 คือกรรมฐาน 2 นะคะ คือการกระทำที่เกี่ยวกับการฝึกอบรมจิตประกอบด้วย 2 ประการ คือสมถกรรมฐาน คือการฝึกอบรมจิตใจให้เกิดความสงบนะคะ แล้วก็ 2 คือวิปัสสนากรรมฐาน คือการฝึกอบรมปัญญาให้รู้แจ้งค่ะ หลักธรรมที่ 3 คือประธาน 4 นะคะ คือความเพียรที่ชอบ 4 ประการได้แก่ 1. สังวรประธาน คือเพียรยับยั้งอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นได้ 2 คือปหานประธาน คือเพียรละหรือกำจัดอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ 3 คือภาวนาประธาน คือเพียรเจริญหรือเพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นนะคะ และ 4 คือ อนุรักษณาประธาน คือเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นให้คงอยู่และเจริญยิ่งขึ้นไปค่ะ หลักธรรมที่ 4 คือโกศล 3 นะคะ คือความฉลาด 3 ประการได้แก่ อายโกศล อปายโกศล และอุปายโกศลค่ะ อายโกศลนะคะ คือความฉลาดที่ทำให้รู้ว่าความเจริญคืออะไร และอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความเจริญ มีหลักคำสอนที่เกี่ยวข้องได้แก่วุฒิธรรม 4 ค่ะ 2 คืออปายโกศลนะคะ เป็นความฉลาดในความเสื่อม รู้สาเหตุของความเสื่อม หลักธรรมคำสอนที่เกี่ยวข้องได้แก่อบายมุข 4 ค่ะ และ 3 คืออปายโกศลนะคะ คือความฉลาดในอุบายหรือวิธีที่ทำให้สำเร็จ หลักคำสอนที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นอิทธิบาท 4 ค่ะ หลักธรรมต่อมาคือมงคลนะคะ คือธรรมอันนำมาซึ่งความสุขความเจริญมีหลักดังนี้คือ 1 คือการไม่คบคนพาล คือการเลี่ยงไม่สมาคมกับบุคคลที่มีบุคลิกเป็นคนพาลคนชั่วนะคะ 2 คือการคบบัณฑิตค่ะ การคบหาสมาคมกับบุคคลที่มีปัญญาและสามารถนำปัญญานั้นมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้ค่ะ และ 3 คือการบูชา ผู้คนบูชาคือการยกย่องบุคคลที่ มีคุณงามความดีมีคุณธรรมเพื่อยกย่องจิตใจของตนให้สูงขึ้นค่ะ กล่าวโดยสรุปนะคะ อริยสัจเนี่ยก็จะมีคุณดังต่อไปนี้ค่ะ 1. สอนให้แก้ปัญหาด้วยปัญญาและเหตุผล 2. สอนให้ไม่ประมาท 3. สอนให้แก้ปัญหาด้วยตนเอง และ 4 คือ สอนให้เห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ